ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยตอนนี้ยังคงเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงแต่อีกหนึ่งตัวเลขที่เป็นความหวังของคนไทยในตอนนี้นั่นก็คือยอดผู้ป่วยที่รักษาหายซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับแต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ผู้ป่วยโควิด -19 ที่รักษาหายแล้วเขาเป็นอย่างไรกันบ้างใช้ชีวิตแบบไหนและป้องกันตัวเองยังไงเราไปพูดคุยกับเขากันครับสวัสดีค่ะ ชิลลี่นะคะสรันทรทัศน,นคุณพันธ์นะคะเคยเป็นผู้ป่วยโควิดแต่ปัจจุบันเนี่ยหายแล้วเป็นกันทั้งครอบครัวนะคะช่วงนั้นเครียดมากความกังวลต่างๆเรามีค่อนข้างเยอะพอเราได้มีปรึกษาคุณหมอคุณหมอเขาจะมีวิดีโอคอลมาหาพวกเราตลอดเวลาต้องบอกว่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับโควิดค่อนข้างเยอะนะคะจากทั้งคุณหมอที่ให้คาแนะนําแล้วรวมถึงการหาข้อมูลต่างๆแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆข้อที่ยังค่อนข้างสงสัยแล้วก็ยังอยากปรึกษาทางผู้เชี่ยวชาญอยู่เหมือนกันค่ะพี่สงสัยอะไรถามได้เลยเรามีคุณหมอ คอยให้คำปรึกษาพี่ทุกเรื่องเลยครับสวัสดีครับผมในแพทย์ทารินนุ่มพันธ์นะครับอายุรแพทย์และก็อายุรแพทย์เฉพาะทางโรคระบบการหายใจและภาวะวิวกฤตโรคระบบการหายใจนะครับเราอยากทราบว่าหลังจากที่เราหายโควิดแล้วเนี่ย <c oughs> เรายังสามารถไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้อีกหรือไม่ค่ะ ก่อนแพทย์ให้กับบ้านเนี่ยต้องสังเกตแล้วว่าไม่มีไข้ไม่มีอาการของโรคโควิด -19 แล้วก็ไม่มีอาการของอิเรลปิดบวกอิกโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้ผู้อื่นเนี่ยน้อยครับจนถึงแทบไม่มีเลยแต่ว่าหลักๆควรกักตัวอยู่ที่บ้านอีก14วันครับคือเป็นการป้องกันผู้ป่วยไม่ให้ติดเชื้อแทรกซ้อนด้วยเพราะว่าภูมิคุ้มกนานยังไม่ได้ขึ้นหลังจากการติดเชื้อครับแลือีกกี่วันนะคะที่ภูมิเราจะขึ้นนะคะ กเกเป็นเดือนเลยได้ซ้ำพี่ปูมจะเริ่มขึ้นครับถ้าเกิดปูมกั้นทานยังไม่ขึ้นเลยก็ไปประมาณในช่วงหนึ่งสามเดือนถ้าปูมกั้นทานยังไม่ได้ขึ้นกันที่เนี่ยอาจจะมีโอกาสติดเชื้อแทรกได้ครับถ้ากลับมาเป็นโควิดซ้ำอีกรอบหนึ่งอะคะ่ะร่างกายหรืออาการเราจะเป็นหนักกว่าเดิมไหมคะคุยกับที่เจอก็ไม่ได้ไม่ได้หนักกว่าเดิมนะครับขึ้นอยู่กับเชื้อในขนาน,นั้นด้วยถ้าเกิดเป็นเชื้อพวกสายพันธุ์เด็กเนี่ยเขน่งเบาอาการอาจจะไม่มีมากแต่ว่าสายพันธุ์เดลก,กาจากอินเดียแล้วก็เป็นเเเชืืกก้้้อาาอออวววกกกกกไไลััััันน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 ธุ์ยยยย่่่่าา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 างีรรรจจะะหหหขึแแตมมป็สษโดค แค่ไหนคะหลังจากที่เราหายแล้วเราจะเข้ารับวัคซีนได้อ่ะค่ะโดยทั่วไปแนะนําประมาณในช่วง3-6เดือนหลังจากติดเชื้อครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิคุาทาันขึ้นมาจากการติดเชื้อโดยตรงครับซึ่งจะมีภูมิป้องกันโดยธรรมาชาติอยู่แล้วแต่ว่าพอครบช่วง6เดือนเนี่ยภูมิจะหมดไปได้แนะนําฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณในแพทย์ธารินนะคะที่วันนี้มาช่วยไขข้อสงสัยและแนะนําวิธีการดูแลปฏิบัติตัวนะคะหลังจากที่หายจากโควิดแล้วให้กับลี่แล้วก็ครอบครัวค่ะย้ํากันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผู้ป่วยโควิด -19 ที่รักษาหายแล้วสิ่งที่ควรปฏิบัติมีดังนี้ 1. หากเกิดอาการไอหอบเหนื่อยออกซิเจนในเลือดต่ำให้รีบแจ้งโรงพยาบาลทันที 2. ป้องกันตัวเองและผู้อื่นโดยการแยกของใช้ใส่แมสล้างมือ เพื่อป้องกันการติดเชื้อแท่ก 3. หลังจากผู้ป่วยโควิด -19 รักษาหายแล้ว3-6เดือนถึงเริ่มรับการฉีดวัคซีนได้ยังไงก็ขอเป็นกําลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับชัวแน่แช์ได้